ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ
นั่นเลยไม่เอาเนี่ย
เมื่อนี้พาท่านผู้ชมมาย้ำอาจารย์แหล่เนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้าย เพิ่นสิเน้นตัวใดนะคะ เอฟ ซี ก็ตามเพิ่นหลายอยู่นะคะอาจารย์แหล่เพิ่นเข้ามาสามงวดแล้ว เมื่อนี้ก็ใกล้มือเลขออกแล้วนะคะก็มาฟังเบิ่งว่าเพิ่นใช้ตัวใดเนาะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางช่องน้ำเด้อค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์แหล่หวัดดีค่ะ เอฟ ซี ให้ตามหลาย
ครับ
ถือมาจากงวดละค่ะเดี๋ยวนี้
ถูกมาบ่ได้ออก บ่ได้ออกช่องบ่ได้ออกอันนั้นออกนี่ก็
บ่ได้ออกกล้องแก๊กเทีย
แม่นหลายงวดอยู่เดะสามงวดสี่งวดอยู่เดะแม่น
สามสี่งวดเนาะอักซื้อตัวนี้
บ่ผม บ่ได้นั่นเดะผมให้แม่บ้านซื้อ
โอ
แต่ว่าหากบ่ได้
้
บ่ได้ออกช่องมานี่โดนแล้วบ่ได้บ่ได้ฝันลักษณะษณะนี้นะโดนแล้ว
แต่เก่าอาจารย์แหล่ฝันคิวเนาะ
แม่นครับลักคิว
ได้มาผู้เดียวสามงวดแล้วค่ะนี่งวดนี้งวดที่สี่
แม่น
กะ เอฟ ซี ถามหาหลายอยู่ว่าไปย้ำอาจารย์แหล่ให้แน่ว่าซั่น
อ๋อ
ฝันจังใดก่อนแน่ค่ะตั้งแต่
ฝันตั้งแต่ตอนฝันตอนแรกรอบแรกเนาะ
แรกๆเลย ค่ะ
รอบแรกน่ะฝันว่าจั่งซี้ฝันว่าเจ้าของน่ะนอนถอดเสื้ออยู่ กลับมาจากแล่นรถคันนี้ล่ะ
อืม
กลับ
เอ้าคันนี้น่ะ
แม่น กลับมาจากแล่นรถ <coughs> ทางไกลพี่น้อง
ค่ะ
กลับมาจากราชบุรีพู้นล่ะ มาฮอดแล้วเมื่อย เมื่อยแล้วนอน
อืม
นอนบัดนี้เจ้าของนอนถอดเสื้อยามวันเดะ
นอนยามกลางเว้น
แม่น
ค่ะ
บัดนี้ มีคนมาเอิ้นว่า
อืม
ดำดำปู่ให้มาเอิ้นเลาว่า
อืม
ปู่ให้มาเอิ้น ปู่สิเอิ้นให้มาเอิ้นไปเบิ่งหยังบุว่าซั้นเลาว่าแต่ว่าเลาหั้นบ่บอกว่าไปเบิ่งอิหยัง
อืม
ก็เลยว่าเดี๋ยวเด้อผมใส่เสื้อจักคราวก่อนว่าจั่งซี้นะพี่น้อง
ค่ะ
พี่น้องเจ้าของใส่กางเกงขาสั้นนอนถอดเสื้อเนาะ ก็เลยว่าใส่เสื้อก่อนเด้อปู่เอ๊ยใส่เสื้อก่อนเด้อนะคราวเดียวเดี๋ยวนำไปดอกก็เลยว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
นำบัดย่างนำก้นเพิ่นไปพี่น้องมันเป็นทางเกวียนสมัยแต่กี้เดะป่านี่เต็มสมัยคลองคนย่างจั่งซี้น่ะนะเอาง่ายง่ายว่าคลองควาย คลองควายย่างสมัยแต่กี้นั่น
ค่ะ คล้องเป็นคล้องจั่งซี้บ่
แม่น
อืม
เป็นย่างเป็นคือคลองควายนี่ล่ะย่างไปย่างไปบัดนี้อั่นก็ไปอั่นหาปู่ ปู่นั่นบ่ได้เพิ่นใส่ชุดขาว หนวดขาวขาวดอกพี่น้อง
ค่ะ อืม ปูชีปะขาวบ่ฮึ
เคราเครา แม่นเคราขาวขาว ไม่อั่นเลยเข้าไปกราบเพิ่น ปู่เอิ้นมาหยังเพิ่นว่า เอิ้นโตมาเบิ่งนี่แหล้วดำมาเบิ่งโตเคยเห็นบ่กล้วยต้นเดียวยี่สิบเครือ
อืมจักเครือก็ค่ะ
ยี่สิบเครือ
ยี่สิบเครือ
กล้วยต้นเดียวยี่สิบเครือพี่น้องแต่ว่าหากแอดเองเนี่ยไปนั่น
อืม
มันบ่แม่นต้นกล้วยเดะพี่น้องมันเป็นต้นโพธิ์
ค่ะ
มันเป็นต้นโพธิ์ เลาว่าเคยเห็นบ่ต้นกล้วยยี่สิบเครือเลาว่าต้นกล้วยจั่งใดน่ะมันต้นโพธิ์เด้อคิดอยู่ในใจว่าสิเถียงเลาอยู่แต่ก็บ่กล้าเถียงดอกเพราะว่ามันมีเครือกล้วยอีหลีเครือกล้วยนั้นยำยางลงมาเป็นโอ้หลายมีแต่เครือใหญ่ๆหวีใหญ่ๆบัดนี้ก็เลยว่าอั่น
ค่ะ อืม
<coughs> มีหยังอีกบ่ปู่ซั้นดอกอยากให้โตเห็นเลาว่าอยากให้โตรู้เลาว่า
อืมโอ้
กล้วยจำไว้เด้อนี่ล่ะเขาเอิ้นกล้วยต้นเดียวยี่สิบเครือเลาว่าบัดนี้ก็เลยว่าอั่นโอ้ผมสิเมือเด้อปู่ผมเห็นแล้วล่ะโอ้เป็นบุญวาสนาแล้วล่ะสิได้มาเห็นบ่เคยเห็นจั่งซี้จักเที่ยก็เรียกว่าจั่งซี้นะ
อืม
บ่เคยเห็นลักษณะแนวนี้จักเที่ยไปเมืออั่นหำเลาบอกลูกน้องเลานะพี่น้อง
ค่ะ
เอาตะกร้ามันไปนำแหน่ตะกร้าน่ะเป็นตะกร้าสมัยแต่กี้พี่น้อง
อืม ตัดกา
ส
จักสานเออ
ตะกร้าเราตักน้ำแหม ที่ว่าเขาอั่นขี้ซี่ขี้สูด
เอาขี้สูดขี้ซี่อ๋อค่ะ
เอาไว้ตักน้ำยามมันสมัยแต่กี้น่ะแหม
ค่ะ
บัดนี้เอาห้อยศอกไป
อืม
ห้อยศอกไปนี่มันบ่แม่นหน่วยน้อยน้อยเดะพี่น้อง
หน่วยบักใหญ่
หน่วยบักใหญ่เนาะห้อยศอกยังลากเดะ
โอ้
ข้างในน่ะเราเอากล้วยทิ่มใส่หวีหนึ่ง
ฮ้วย
แม่น
มันสิตีว่าหยังล่ะตาแหลก
ไอ้ให้แม่บ้านตีแม่บ้านตีเป็นเก้าหก
เก้าหก
แม่น
เก้าหก อืม
ให้แม่บ้านตีเป็นเก้าหก
ค่ะ รอบแรกเขาตีกันเก้าสองศูนย์เนาะ
แม่น
หนึ่ง
ก็นี่ล่ะประมาณเก้าหกเก้าสองศูนย์
หนึ่งเก้าเด้ตาแหล่ กล้วยหวีหนึ่งใส่กะตาเนาะ
กล้วยหวีหนึ่งใส่ตะกร้าไว้
อืม เป็นหนึ่งเก้าก็ได้เด้
บัดนี้ย่างมาเพิ่นให้พ่อใหญ่นั่นย่างมาส่งปู่บอกว่าพวกเจ้านั่นโง่เลาว่า
<laughs> เออ
เป็นหยังว่าซั้นเพราะว่างวดก่อนนั่นเพิ่นให้มานั่นซื้อมันซื้อน้อย
ซื้อน้อย โอ๊ย
แม่น
บ่กล้าซื้อหลายเนาะ
แม่นงวดที่ผ่านมาศูนย์หกศูนย์เจ็ดเนี่ยมันซื้อน้อยจั่งซี้นะ
ค่ะ
งวดเลาเลาว่าปู่น่ะบอกว่าพวกเจ้าโง่ว่าซั้น
อืม
งวดนี้เอาให้มันเต็มตะกร้านี่เด้อเลาสิให้อยู่ห้างวดข้อยได้ยินเลาเว้าให้ฟัง
อ๋อสิให้ห้างวด
แม่น
อืม
ข้อยได้ยินว่าเลาว่าสิให้ห้างวดว่า
ค่ะ
เอาให้มันเต็มตะกร้านี่เด้อเงินนั่นเลาว่า
ตาแหล่ฝันจักรอบคะนี่
ฝันรอบเดียว
เอ้า คือดีแท้เลขบ่หลาย
ฝันรอบเดียวขอหลอ
อืม
สิมีมาหว่างท้ายท้ายนี่ล่ะ
ค่ะ เพิ่มเติมบ่ค่ะโอ้
แม่น
นี่ล่ะนี่ล่ะเกียบบ่มาเนาะ
สิมีเพิ่มเติมเข้ามาก็
มีเพิ่มเข้ามา เพิ่มมาจั่งใดอาจารย์แหล่
เพิ่นมาว่าไอ้ไปจับฉลากพี่น้องจับฉลากลูกปิงปอง
ค่ะ ฝันบ่
แม่นแต่ว่ามันหั้นเป็นคลับคล้ายคลับคลามันบ่ค่อยชัดปานใด
อืม มันสิเป็นคือจั่ง อั่น ปิงปองออกเลขนี่เนาะ
แม่นเป็นปิงปองปิงปองไทย อั่นเขาเรียกเป็ดไหม
ค่ะ โอ้
ได้เลขแปดห้าพี่น้อง
ปัดโธ่ ทะเบียนรถเจ้าพอดีตัวหั้นน่ะห้าแปดห้าสี่
มาถูกกับทะเบียนรถ ถูกทะเบียนรถเจ้าของ
นี่บ่ตัวเพิ่มอาจารย์แหล่
แม่นครับตัวเพิ่มแม่น
แปดห้าค่ะท่านผู้ชม ตัวเดียว
ตัวเดียวโคโล
โอ้ โค้งสุดท้ายอาจารย์แหล่
ว่าสิจับฉลากผู้ใดผู้ใดจับได้เลขไอ้ผู้ใดจับได้แต้มหลายๆนั่นสิได้อั่นเป็ดตัวหนึ่งแล้วว่ะ
อ
เจ้าของจับได้แปดห้า
ืม
ก็เลยมาบอกสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟัง
เกียบบ่มาถามเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ได้เพิ่มมาแปดห้าค่ะ ตัวนี้ก็ส่งคืออยู่เนาะอาจารย์แหละ
แม่นครับหามีโชคมีหมานพี่น้อง
เพิ่มเติม ค่ะ เพิ่มเติมเด้อท่านผู้ชม
หามีโชคมีหมานนำกัน
ค่ะเพิ่นก็รออยู่ดอกเพราะว่าเลขอาจารย์แหล่นี่ฝันคิวเพิ่นว่า
ขอให้ได้ฝันพี่น้อง
จ้ะขอให้ได้ฝัน
โดนๆได้ฝันเทื่อหนึ่ง
คันฝันนี่คือคิวเลยล่ะ เพิ่มเติมเขามาแปดห้านะคะ แล้วก็เก้าสองศูนย์นี่คือตัวเก่าค่ะเนาะแต่เฮาแปล
แม่นแม่น
แล้วก็มีอิหยังเก้าหกเก้อิหยังเพิ่นตีบ่ค่ะ
แม่นเก้าหกเพิ่นตี
แฟนเพิ่นตี
เพิ่นตีเก้าหก
เพิ่นตีเก้าหกแล้วบัดนี้ เพิ่นมาฝันย้ำย้ำโดนแล้วบ่ค่ะนี่ฝันเมื่อคืนบ่หรือจั่งใดแปดห้า
ย้ำวังสองมื้อคืนหลัง
สองมื้อขึ้นหลังแปดห้าโอ้ยมันคือซื้อง่ายแถมมักอยู่แปดห้าก็ได้
แม่น แต่ว่าถามว่ามักตัวใดแอดมักเก้าหกพี่เด้อพี่น้อง
ติ
เก้าหกนี่แอดหาบ่ได้ละ
เอาวงกลมไว้แน่ค่ะ จั่งใดจั่งค่อยมาเก้าหกค่ะ
กล้วยกล้วยหวีหนึ่งเนาะ
อืมมักกล้วยหวีหนึ่ง
สามตัวก็เก้าสองศูนย์นี่แหละพี่น้อง
อื
ตัดเหรียญเอา
ม ตีกันเบิ่งเนาะเจ๊เอี้ยงตีให้เก้าหกก็คือเลยเนาะเก้ากล้วยมันเป็นเก้าเป็นหกเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ แม่น แม่นเราว่าตะกร้าเนี่ยเราเคยฝัน
ค่ะ อืม
ตะกร้ามันเป็นหกแล้วว่ะ
อืม
ก็ฝากไว้พี่น้อง เอฟ ซี หามีโชคมีหมานนำกันมื้ออื่น
ตัววงกลมนี่อาจารย์แหล่นักนักโกโมว่าซั่นดอกเก้าสองศูนย์เก้าหกตัวนัก
แม่นครับ เลขระวังเลขระวังเด้อพี่น้อง
หืม มีบ่ค่ะ
สองสี่
เอาลงไว้น้ำแน่อาจารย์แหล่เป็นหยังคือว่าระวังค่ะสองสี่
ผมคิดในใจไหมพี่น้องคิดระวังตัวนี้แหละ
มันคืออันแห้งแท้มาแห้งแท้บัดนี้
แม่น
สองสี่เนาะ
เลขระวังพี่น้องสองสี่ไว้
อืมค่ะมีเลขกันเลขระวังสองสี่โค้งสุดท้ายคักแน่เนาะ
แม่น แม่นครับ
คือจารย์แหล่ก็จัดลอตเตอรี่ไว้เรียบร้อย
แม่น
เอฟ ซี ชอบก็ตามได้เป็นแนวทางจากอาจารย์แหล่
ครับ
งวดนี้ถือว่าอยากให้พี่น้องเพิ่นมีโชคนำเพื่อหมานเนาะ
หามีโชคมีหมาน ครับก็ลองครับ
เอาผู้เดียวมาจักงวดละสาม
สามงวดแล้วสี่งวดแล้วเด้
<laughs> อาจารย์แหล่เอาผู้เดียวมาสามงวดแล้วพี่น้อง
งวดว่าหันในฝันครับพี่น้องงวดที่ผ่านมาพามาอุ้มบาตรยืนอยู่หน้าบ้านเนาะ
อืม
ตีปูได้ปูกลับมายังขึ้นมาได้ตีบ่ออกว่าพระอุ้มบาตรก็ซึพระพระกับเจ็ดกับแปดเนาะ
อืม เออเพิ่นนำมาได้อีก พระบุ่มบาทบาทมันก็เป็นกลมๆเนาะ
เออ แม่นเจ็ดศูนย์เนาะ
พระเป็นเจ็ดไงเออพระเป็นเจ็ดศูนย์แปดศูนย์
ใครอยู่ถืออยู่ถือเขาบ่หลายแล้วบัดนี้ในความฝันของมือมือกลับมาจากแล่นรถน่ะพ่อใหญ่นั่นเราว่าปู่เราว่าเจ้าโง่พระกสุผู้สุคนครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์แหล่หลาย
สวัสดีครับ
ๆ เป็นแนวทางให้เนาะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุดอาจารย์แหล่เนาะค่ะ เอฟ ซี ชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะเด้อแอดก็มาติดตามให้ในคลิปนี้ก็ร่ำๆรวยๆโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการตัดสินใจอยู่กับท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ